ตื่นตาตื่นใจครับสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดบ้านใหม่คาปิบาร่าพร้อมต้อนรับลูกสัตว์เกิดใหม่แหม5ชนิด สวนสัตว์เชียงใหม่จัดกิจกรรมเปิดบ้านใหม่คาปิบาร่าเปิดพื้นที่จัดแสดงใหม่ที่กว้างขวางร่มรื่นได้รับการออกแบบให้สอดคล้องกับพฤติกรรมตามธรรมชาติของคาปิบาร่าพร้อมเปิดตัวสมาชิกใหม่ล่าสุดลูกคาปิบาร่าสุดน่ารักจำนวน5ตัวที่พร้อมออกมาต้อนรับนักท่องเที่ยวอย่างใกล้ชิดจัดเต็มชุดขันโตกอาหารโปรดภายในบ้านใหม่อย่างอบอุ่นและยังมีการเปิดตัวลูกสัตว์เกิดใหม่แห่ง5ชนิดพร้อมเชิญชวนร่วมกิจกรรมตามล่าหาลูกสัตว์ ตัวน้อย Baby 5 New Baby CM Zoo ครับ โดยนายวุฒิชัยม่วงมันผู้อำนวยการสวนสัตว์เชียงใหม่เปิดเผยว่าต้องการมอบความสุขสนุกสนานและเป็นความทรงจำที่ดีให้กับครอบครัวที่มาแอวชมที่บ่เพียงแค่สถานที่ท่องเที่ยวธรรมชาติแต่ยังเป็นสถานที่ทุกคนเนี่ยสามารถเชื่อมโยงกับสัตว์เรียนรู้และใช้เวลาร่วมกันอย่างมีความสุขโอกาสนี้สวนสัตว์เชียงใหม่เชิญชวนประชาชนร่วมกิจกรรมระหว่างช่วงวันที่ 31 พฤษภาคมถึง 16 มิถุนายนเพื่อส่งมอบความสุขความอบอุ่นและก็ความทรงจำดีๆให้กับนักท่องเที่ยวทุกคนลุ้นรางวัลพิเศษมากมายจากทางสวนสัตว์เชียงใหม่ 48 ชิ้นต่อวันสำหรับผู้สะสมแต้มครบ 48 ท่านแรกกับกิจกรรมตามล่าหาลูกสัตว์ตัวน้อย Baby 5 New Baby CM Zoo นักท่องเที่ยวสามารถร่วมกิจกรรมผ่าน Line Official Account ของสวนสัตว์เชียงใหม่โดยการสแกน QR Code สะสมแต้มจาก 5 จุดได้แก่ 1 แพะแคระ 2 คาปิบาร่า 3 ค่าง 5 สี 4 เพนกวิน และ 5 จิงโจ้แดง เมื่อสะสมครบแล้วครับสามารถนำมาแสดงต่อเจ้าหน้าที่เพื่อรับของรางวัลพิเศษภายในงาน และก็ยังมีกิจกรรมสุดพิเศษแห่งมากมาย เช่นเด็กอายุบ่เกิน 12 ปีเข้าชมสวนสัตว์ฟรีเฉพาะบัตรผ่านประตูสวนสัตว์ 3 มิถุนายน 68 เตาอันป้อนอาหารฮิปโปโปเตมัสกวางและก็ช้างเอเชียรวมถึงการถ่ายภาพกับนกแก้วซันคอนัวและม้าแคระแชทแลนด์เพลิดเพลินกับอาหารจากโซน food truck ครับเรียนรู้กิจกรรม เพลิน to Play ครับ เป็นการทัวร์หลังบ้าน Feeding นกเพนกวินและก็กิจกรรมกับใหม่ล่าสุดทัวร์หลังบ้าน Feeding Lemur เริ่ม 3 มิถุนายนนี้ทุกวันอังคารถึงวันศุกร์เวลา 10 โมงเกิงถึง 11 โมงเกิงสวนสัตว์เชียงใหม่บ่เพียงเป็นสถานที่ท่องเที่ยวเชิงธรรมชาติและก็เป็นแหล่งเรียนรู้สำคัญของภาคเหนือครับแต่ว่ายังเป็นสถานที่แห่งความทรงจำของผู้คนทุกเพศทุกวัยปีนี้สวนสัตว์เชียงใหม่เชิญชวนทุกท่านเนี่ยมาร่วมเป็นส่วนหนึ่งของการเริ่มต้นบทบาทใหม่แห่งความสุขรอยยิ้มและความผูกพันระหว่างคนกับสัตว์แห่งครั้งและใช้เวลาร่วมกันในวันเกิดของสวนสัตว์เชียงใหม่สวนสัตว์แห่งความสุข Zoo of Happiness